อย่าใช้แต่หัวนมใช้หัวใจด้วย หัวนมเป็นความสุขส่วนตัวของคุณแต่หัวใจเป็นสำนึกในการทำหน้าที่สำหรับผู้คนทั้งประเทศ ถ้าคุณบอกคุณมาจากการเลือกตั้งดิฉันเป็นนายกคุณทำหน้าที่นายกเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ตอแหลไปวันๆหนึ่งนะครับ หน้าที่นายกคือพูดจาอะไรเอาไว้ต้องรับผิดชอบติดหนี้เขาชักดาบเขาหนีทำไมอ่ะ เดี๋ยวใช้โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแถลงได้ว่าโครงการจำนำข้าวดีมีประโยชน์มีประโยชน์แล้วมึงหนีชาวนาทำส่งติงอะไรล่ะคะใช่ไหม ออกมาเจอชาวนาออกมาเจอประชาชนมีอะไรคุยกันตรงนี้เลยไม่งั้นสภาพเธอจะเหมือนกองขยะข้างหน้านี้เป็นปฏิกูลที่ไม่มีใครต้องการเป็นปฏิกูลที่ไม่มีประโยชน์อันใด ขยะเนี่ยเขายังมาแยกเอาขวดพลาสติกไปขายเอาขวดแก้วไปขายได้นางยิ่งลักษณ์นอนทอดกายอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะเอาอะไรไปขายเลยนอกจากชาติ เพราะฉะนั้นออกมารับผิดชอบเถอะครับ ลูกน้องบริวารทั้งหลายคุณก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถแยกดีแยกชั่วได้เขาชุบเลี้ยงคุณก็จริงเขาให้เงินคุณก็จริงแต่เขาเป็นคนดีพอที่คุณจะรับใช้ต่อไปหรือไม่ถ้าไม่ก็ออกมารวมกับมวลมหาประชาชนแล้วบอกกับเราว่ายิ่งลักษณ์อยู่ที่ไหน ยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายถ้าวันนี้มัวแต่หนีมัวแต่หนีก็ลาออกไปสิและทีนี้จะไปอยู่ที่ไหนก็ไปได้